ไตรมาสหกหกมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน จำนวนการสร้างเก้าเล่ม หายสาบสูญไปเป็นปี เพิ่งจะโผล่มา ก็อย่างที่พี่ๆจากทุกท่านได้เห็นในคลิปที่แล้วไปแล้ว อันนี้ผมก็เหลือสองเล่มก็มาแบ่งปันนะครับ ศึกษารับชมในคลิปได้เลยครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่ๆอาจารย์ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกครั้งกับผม KC บารมีพุทธสโลห่างหายไปนานนะครับ อันนี้มาทำคลิปมีดกันบ้างนะ มีดนี่ก็จะเป็นมีด ด้ามงาฝักงาขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะ ปั๊มไว้ว่าพระราชมงคลวัชราจารย์พัดหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ นะ แล้วก็จะมีแบบมีดมาให้ดูนะ นะ มีดรุ่นนี้จะเป็นมีดรุ่นไตรมาสหกหกนะครับ มีดหมอเทพสัตตารุ่นไตรมาสหกหก พระราชมงคลวัชราจารย์หลวงพ่อพัดปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับ ก็จะมีด้วยกันขนาด เก้า นิ้ว เก้า นิ้ว ห้า นิ้ว สองจุดห้า แล้วก็ หนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้ผมนำเสนอเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะ จะมาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นพอเราแกะกล่องกระดาษมา มันก็จะมีนี่ กล่องกำมะหยี่นะ พร้อมบัตร พี เอส จี เอ หนึ่งใบนะครับ บัตร พี เอส จี เอ ก็จะเป็นบัตรการันตีรับรองพระแท้นะ จะเป็นชื่อพระก็เป็นมีดหมอหลวงพ่อพัดไตรมาสหกหก พระราชมงคลวัชราจารย์หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน มีดสาลิกาด้ามงาฝักงา แหมเงินขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้ว นะ สร้างเก้าเล่ม เจ้าของก็เป็นวัดห้วยด้วนนะครับ ออกบัตร ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เป็นบัตรการันตีของพี่ป๋องสุพรรณนะครับ การันตีนะ พี เอส จี เอ นะครับ เป็นบัตรรับรองพระแท้ไปในตัวด้วย แล้วก็จะมาพร้อมกล่องกำมะหยี่แบบนี้นะครับ ทุกเล่มจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะใส่ซองพลาสติกมา อันนี้ผมแกะให้ดูก่อน แล้วก็ นะ ผมเหลือสองเล่มนะ ก็จะเป็นเลขสองกับเลขเลขสามนะครับ นี่ก็จะเป็นบัตร พี เอส จี เอ เลขสาม อ่า อันนี้ก็จะเป็นบัตร พี เอส จี เอ เลขสองนะครับ เห็นไหมอ่า นี่ นะ เลขสองกับเลขสามนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็เหลือสองเล่มนะครับ ฝากพี่ๆจารย์ทุกท่านกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ มีดหมอหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนรุ่นมีดรุ่นไตรมาสหกหกเนี่ย จะเป็นขนาดสาลิกาใบมีด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นด้ามตัดนะครับ มีดจะเป็นด้ามตัดแหมเงินแท้นะ ไม่ผ่านการใช้งานดูงาเขานะ งาเขาขาวสวยนะ แหมเงินนะ ดูแหมเงิน กันนาคนะครับ นะ เป็นด้ามตัดมีตัวเหน็บนะ แล้วก็อุดมวลสารไว้ที่ ตูดมีดด้วยนะ ดูลายงานะครับนี่ ดูมวลสารนะ แน่นๆเลยครับ เป็นมวลสารต่างๆ มากมายหลายอย่างครับ นะ เห็นไหมครับ นะ ศึกษาและสะสมไปกับผม KC บารมีพุทธสโลดูนะครับ งาขาวมากนะครับ เป็นขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วด้ามตัดนะครับ ด้ามตัดเนี่ย หนึ่งจุดห้า นิ้วหลวงพ่อพันนี่ถือว่าหายากนะ ไม่ว่าจะเป็น สองจุดห้า หรือ หนึ่งจุดห้า ก็ดี แต่เป็นด้ามตัดเนี่ยถือว่าหายากเลย นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ชมนะ การตอกลายเนี่ยเขาตอกไม่เยอะนะ ตอกแบบ นะ สั้นๆได้ใจความนะ นะเห็นไหมครับ นะพอถอดใบออกมาเนี่ยไอ้พอถอดฝักออกมาเนี่ยขาวแวบเลยนี่ขนาดอยู่อยู่เป็นด้ามงาฝักงายังขาวขนาดนี้แล้วถอดมานี่ขาวจั๊วเลยตอกอักขระเลขยันไว้ แล้วตอกคำว่าพัดหกหกนะ ก็เป็นปีหกหก ก็จะเป็นโค้ดพัดนะโค้ดวัดนะครับเป็นโค้ดวัดพัดหกหกนะครับแล้วจะตอกเลขสองนะอีกเล่มตอกเลขสามแล้วจะตอกคำว่าไตรมาสก็เป็นไตรมาสหกหกเลขสองเลขสามจำนวนการสร้างเก้าเล่มนะครับนะเก้าเล่มพี่ๆท่านใดมองหาใช้งานทักแชทได้เลยนะครับนะอีกฝั่งหนึ่งก็จะตอกอักขระไว้เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับแต่ไม่มีร่องเลื่อนนะครับแล้วจะตอกคำว่ารอจุดพอจุดพัดนะครับ นะมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนมีดวาระไตรมาสหกหก ขนาดใบมีด หนึ่งจุดห้า นิ้วจำนวนการสร้าง เก้าเล่มเลขสองกับเลขสามท่านใดมองหาใช้งานเล่มละ เล่มละ หนึ่งหมื่น บาทถ้วน รับประกันแท้ดูแลให้ตลอดชีพนะครับเก๊คืนเต็มไม่หักเปอร์เซ็นต์แม้แต่บาทเดียวนะและดูนะ พอใส่กลับเข้าไปเนี่ยผมบอกเลยเนี่ยเนี่ยถ้าพี่ท่านใดมีเงินนะเอาไปเลี่ยมทองคล้องนะผมว่าสวยมากเลยและขนาดเล็กมากนะ ขนาดเนี่ย ยาวรวมด้ามฝักเนี่ย ประมาณสามนิ้ว นะเห็นไหมครับประมาณสามนิ้วนะ และทุกอันเนี่ยมีบัตร พี เอส จี เอ มาด้วยนะมีบัตร พี เอส จี เอ มาด้วยแล้วก็มีกล่องเพื่อให้พี่เก็บไว้เป็นที่ระลึกได้อีกถือว่าเป็นมีดวาระ ของวัดห้วยด้วนเนี่ยเป็นรุ่นสุดท้ายเลย ผมถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายเลยนะเพราะว่าวาระไตรมาสหกหกเนี่ยก่อนหลวงพ่อท่านจะมรณภาพเนี่ย นะมีดรุ่นเนี้ยเขาเปิดจองไปก่อนแล้วแล้วก็สร้างไว้ก่อนแล้วนะครับและผมบอกเลยว่าปลุกเสกเข้มขลังแน่นอนโดยป๋องสุพรรณการันตีนะครับ นะพร้อมบัตร พี เอส จี เอ ยังไงฝากพี่ๆจารย์ทุกท่านกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะรับประกันแท้ดูแลให้ตลอดชีพนะครับมีดหมอไตรมาสหกหกชมกันชัดๆอีกหนึ่งครั้งพร้อมบัตร พี เอส จี เอ ครับผมนี่เห็นไหมนี่พร้อมบัตร พี เอส จี เอ นะครับ เห็นไหมเนี่ยมันมาพร้อมบัตรอ่ะมีดอ่ะมันไม่มันมันมันไม่ต้องไปส่งประกวดแล้วมันมาพร้อมบัตรเนี่ย มันเข้มขลังแล้วมันสวยงามแล้วเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยมันมาพร้อมบัตรเนี่ยสบายใจได้เลยผมบอกเลยพี่ๆนะพกไปใช้นะไม่ต้องไปถามใครเลยว่าเก๊หรือแท้นะ มันแท้ในตัวเองอยู่แล้วมันมีบัตรการันตีมาให้อยู่แล้วนะยังไงคลิปนี้ผม KC บารมีพุทธสโรลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับฝากติดตามช่องลูกชายด้วยบอสคอปเตอร์พาเที่ยวครับผมสวัสดีครับ